สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camping Nature ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับวันนี้เรามากางเต็นท์ที่ ณ วนานะครับ camping ground ตำบลชะอมนะครับจังหวัดสระบุรี สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับที่ณวนา เข้ามาปุ๊บเจอป้ายนะครับทางซ้ายมือนี่ครับทางเข้า ซ้ายมือทางเข้าเลยนะครับแล้วตรงนี้เป็นทางออกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับ ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับช่วงเย็น4 โมงกว่าๆแล้ว แล้วก็ฝนตกลงมาเล็กน้อย วันนี้มีคนกางเต็นท์ก็พอประมาณครับไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เต็นท์เราก็กางเสร็จแล้วนะครับเต็นท์เราอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเต็นท์เรา ตอนกลางเราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าฝนตกด้วย จะพาไปดูลานโดยรวมนะครับ แล้วก็แม่น้ำที่เขาเล่นน้ำกันแล้วก็ห้องน้ำนะครับ เข้ามาที่ลานกางเต็นท์ณวนาแล้วครับ บ้านตรงนั้นครับสองชั้นตรงนั้นจะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ เสาร์อาทิตย์ต้องโทรมาจองก่อนนะครับถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่แน่ใจว่า walk in ได้หรือไม่ก็โทรมาจองดีกว่าครับ แล้วก็ข้างๆที่จุดลงทะเบียนก็เป็นห้องน้ำนะครับทั้งชายทั้งหญิง เราพาไปดูห้องน้ำครับ ส่วนห้องน้ำผู้ชายครับจะมี ห้องสุขาอยู่6ห้องครับเป็นชักโครกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เทียบน้ำของผู้ชายจะมี6ห้องเหมือนกันครับ เป็นฝักบัว แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ โดยรวมสะอาดครับที่นี่ มีหลายห้องเลยครับ ส่วนด้านหลังห้องน้ำผู้ชายเป็นโถฉี่นะครับ นี่ครับฝั่งผู้ชายก็จะมีอ่างล้างหน้า อยู่6อ่างนะครับ ฝั่งผู้หญิงเช่นเดียวกันครับเหมือนกัน ทั้งข้างในห้องน้ำกับห้องอาบน้ำเหมือนกันทุกอย่างครับ เดี๋ยวพาไปดูจุดล้างจานนะครับ ส่วนด้านหลังห้องน้ำผู้หญิงจะเป็น ที่ล้างจานนะครับ อันนี้คือจุดลงทะเบียนครับ เดินตรงเข้ามาก็จะเจอ ที่เล่นน้ำนะครับ เด็กๆแนะนำให้ใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับก็มีให้ บรรยากาศโดยรวมสงบครับที่นี่ สวยครับแม่น้ำก็สวย ค่ากางเต็นท์ที่นวนารีสอร์ทแคมป์เกานี่ก็ไม่แพงนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ200ครับ ต่อคนนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟได้ แต่ถ้าใครมีแอร์เคลื่อนที่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ต้อง คุยกับเจ้าหน้าที่อีกทีนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนคืนจะมาถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าบรรยากาศตอนคืนเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือด้านไหนสุดนะครับ ที่เราเดินมา ลานกางเต็นท์ที่นี่มี สวนส้มโอด้วยนะครับ นี่ ไม่ทราบว่า น่าจะไม่ได้ครับ ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับ น่าจะเด็ดไปได้ น่าจะเป็น prop เฉยๆครับ ไว้ประดับ ใครมาก็อย่าไปเด็ดนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีตอนกลางคืนนะครับผม นี่ก็บรรยากาศเต็นท์ ที่เรากางนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรง บริเวณลานแล้วก็ริมแม่น้ำนะครับ ไปดูกันเลย บรรยากาศตอนคืนก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าริมน้ำไปดูมาแล้วก็ มันมืด มันไม่มีไฟครับ เลย ถ่ายน้ำให้ดูไม่ได้ เอาไว้พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับ จะถ่ายให้ดูอีกทีก่อนกลับ คืนนี้ก็ ขอสังสรรค์ก่อนครับผม นี่ครับเต็นท์เราก็จะประมาณนี้ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 7:30 นะครับ ก็เมื่อคืนก็อากาศเย็นๆเนาะ เรานอน ประมาณ 26 องศาได้ แล้วก็ วันนี้เราอยู่ที่นวนา 1 คืนนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปก็จะไปหาอีก1ลาน ก็รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวพาไป ดูน้ำริมธารนิดนึง แล้วก็บรรยากาศโดยรอบที่นวนานะครับ วันนี้ก็อากาศสดชื่นดีนะครับ ก็ นะครับพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ มีแสงนำไหลนิดนึง เดี๋ยวว่าสักพักสายๆแล้วก็เก็บกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ 7:35 แล้ว และเมื่อคืนที่ว่าจะพาไปดูลำธารก็ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีไฟเลย ที่ลานนี้มีแต่ ไฟทางเดินนะครับ แต่ก็ริมน้ำไม่มีเลย แล้วก่อนเก็บเต็นท์ก่อนกลับก็พาทุกคนไปดูลำธารนิดนึง
ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศของทั้งหมดของนวนานะครับ EP นี้เรามาที่นวนา เดี๋ยวเราจบจากนี้ปุ๊บเราไปอีกที่หนึ่งที่นะครับ ในสระบุรีเหมือนกัน ชะอมเหมือนกันครับผม เราติดตาม EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะไป ลาน แคมปิ้งที่ตรงไหนครับ เราติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรากันด้วยนะครับ